เฮ้ยว่าให้ไป
มัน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 จะไปตีกันอ่ะ
มันจะไปตีกันอ่ะตีตีกับใคร
มันมันมันจะตีตัวนั้นน่ะ
โอ้ตีตรงนั้นเลยบ่ มันตีแรงไหม
กลับมา
หืม
เดี๋ยวกลับมาแล้ว
อยู่สังกะสีบาทตรงนี้นี่ ฮึฮึฮึอย่างฮึ อย่างฮึ อย่างนี้ เป็นไก่เลยนี่ นั่นเห็นไหมนะอยู่นู่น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  แอนแอนของหนูอ่ะ ปีกตีปีกตีปีกแล้ว ขันขันขัน ขันไหม บ่ขันบ่ขัน
ขันเนี่ยเขาเรียนออกมาเร็ว
เออ
ไหนขันยังไงไก่ เขาเรียนมาขันยังไง
เออ เจ็บป่ะล่ะ เจ็บไหม เต็มเต็มเลยมาทีนี้ อึดตึกทน อะไร หาแล้วเฮ้ย ไล่ไก่ไล่ไก่ไล่ไก่เหรอ พาไปเลย อ๋อนั่นอยู่ไหนแนวแอน อ๋อนั่นไปหาผู้หญิงแล้วนะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่มานี่มานี่นี่นี่ อยู่นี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 ่ อ๋อแอนแอน
ไม่ไม่จะหน่อย
มาเป็นรถจับหน่อย ไหนพูดใหม่สิ
ออนแอน
เออ ให้ไปเลยจับหน่อยเร็ว มาเร็วเอาเลยนะ จับจับจับ จับไปเบอร์อันแอนจับไป ระวังระวังระวัง จับไปจับไก่ครับอันนี้คือเป็นการจับไก่แล้วไปแล้วออนแอนไปแล้วนะ อืม วิธีการจับไก่นะครับโอ้โหเข้าไปในสมแล้วลงทุนจะไก่ ย่อง ไหนจับสิอยู่ไหนแล้ว มาจับให้มา
ชี
ครับ เป็นไร มันติดตะปูนะนานะ เอาละ
เฮ้ยออนแอน
เอาแอนมาให้พี่จับหน่อยเร็ว เอาแค่นั้น
ไม่พอจับหน่อย
ให้ไปเลยจับหน่อย ไปเลยใช้น้ำไก่ไหม เอาไปเลย ไปแล้วไปเลย ให้พี่จับให้ไหม
หนูจับเอง
หนูจับเอง
ชีด
ครับ
หนูหนูอยู่ตรงนี้
ระวังระวังระวังหน้าหน้ามันโดนตะปู
ชีดหนูอยู่ตรงนี้
โอเคหนูอยู่ตรงนั้นเหรอ ไปไกลเลย รักแต่ออนแอนไม่รักคนอื่นเลยเหรอ หายไปเลย
ชิดหนูหนูอยู่นี่
อยู่ไหน นี่เหรอ
ไม่ต้องกลัวหนูอยู่นี่
โอเค จับไหมจับ
หนูอยู่นี่
จับออนแอนไหมจับให้จับไหม
เฮ้ย จิ้มจิ้มข้าวหางออนแอนแล้ว
อืมกินข้าวหางแอนแล้ว ครับเป็นคลิปแรกที่กำลังพูดนะครับ ตั้งแต่ที่ถ่ายมา
เฮ้ย
แอนอะจับหางมาจับหางดึงหางมา นั่นละดึงมา ค่อยๆดึงมา เรียบร้อยครับ เสร็จโจร เสร็จโจรแล้ว
อันนี้เรื่องนี้นะมันไป
อ้าวอุ้มทำนี่นะ
อุ้มไว้อีกที
นี่ไงวันนี้เหรอวันนี้แล้ว
จับไว้
จับไว้แล้วลูก เออ
หลังด้วยลูกหลังมันด้วย
เออ เอาลูกหลังลูกหลังลูกหลังเร็ว เออบึงปีบึงปีกัน อืม เฮ้ยว่าให้ไป
มัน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 จะไปตีกันอ่ะ
มันจะไปตีกันอ่ะตีตีกับใคร
มันมันมันจะตีตัวนั้นน่ะ
โอ้ตีตรงนั้นเลยบ่ มันตีแรงไหม มันตีหนูไหมนี่ ทำไปเลยมันตีหนูไหม
มันมันมันตีไปแล้ว
อืมไม่ตีไปเลย อืม ไก่ออนแอน ไหนไก่เลี้ยงหนูอยู่ไหน อันนี้ออนแอนเหรอ อืม อืม วิชาผู้ใดเนาะนี่เนาะ อือจะบีบคอเลย ครับแนมหาแนวเช็ดน้ำแล้ว
มันไว้เดี๋ยวมันหนีแล้ว
ไปอุ้มไปเช็ดน้ำเลยไป ไปเลย อุ้มอุ้มอุ้ม อุ้มไปเลย หมาแค่ไหนไก่เลย
ยัง
นี่ไงเช็ดไก่ เอาเช็ดไก่แล้ว เอาเช็ดเช็ดเช็ด
จำตักแดด
มาแล้วกอดดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อะไรมันวิ่งหนีอีก
จับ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 ไว้ด้วยนั่นละเออ
กอดกอดไว้เช็ดน้ำ
โอ้ยไปแล้ว
เออกอดหน้าอกมันไว้เออกอดอกไว้นั่นแหละ
เออ เออเช็ดหางแล้ว เออ เออ ต่อไป ขอเงินพอไปซื้อด้วยไก่
กอดอกมันไว้กอดอกมันไว้
อืม
เออเอามือหนึ่งกอดอกมันไว้
อืม
เออแล้วก็เช็ด
นี่ อ่ะลูกหัวนะลูกหัวนะ ไปแล้ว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 นี่นี่นี่
มันถูกน้ำหมอน
เอา <laughs> น้ำเย็นตัวหน่อย นี่ไปเลยนี่ เช็ดไปนี่ ไก่จะไปแล้วนี่ ไอ้ไอ้จะไปแล้ว เช็ดไหมนี่ อ่ะเช็ดมาเช็ดมาติดจับให้เอา ไอ้เนาะ <laughs> กูมันหนาวแล้วล่ะ มันจะไปแล้วอุ้มไหมอุ้มไหมกูบอกกอดกอดกอดไว้กอดไว้
จับอกมันไว้แล้วมันจะวิ่งไปอีก
นี่จับตรงนี้ไว้นี่นี่ไปเลยนี่ กำลังงง อ่ะเช็ดได้เรียงอ่ะเช็ดได้เรียงอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เช็ด เช็ดตูดด้วย เช็ดตูดด้วยเหรอ ตาอาสีไหมนี่อาสีชอบไหมนะไก่ อาสีก็เลี้ยงไก่ตีทำไมไม่ทำไม่ไปหาอาสีอ่ะ เช็ดเลยเช็ดเลยเออ กลางปีกเช็ดแล้วเออ เอาใหม่หนึ่งสองเออ อู้หนาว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 ไอเรื่องไปแล้ว มันจะไปแล้วเร็วเร็วกวาดไว้เร็วกวาดไว้เร็ว กวาดไว้เร็ว นี่ครับเรื่อง ไปเลย เอาต้นบัวเป็นไก่ ลูกรักของต้นบัว เช็ดไก่ ตื่นมายามบ่ายก็ต้องมาเช็ดไก่ ไปแล้ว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  ไก่มันหนาวแล้ว
คนนูนูน้อย
ไก่มันหนาวแล้วกอดมันเลยกอดมัน อืม กอดมันเอาไปตากแดดแล้วไปไปเข้าคุม เข้าจุดเดิมครับ ไปเออ
เอาแตงให้ออเรนกินเร็ว ดีดี เอาให้ออเรนกิน
ไปเดี๋ยวไอ้เรา
ไม่ตัวนั้นเข้าไปแล้ว
มันเข้าไปก็ช่างมันไม่สู้ออเรนหรอกมันกลัวออเรน
ไปเดินไป
เอาอีกแล้ว เอาแตงให้ออเรนกินเร็ว
โอ้
โอ้
หายยังไง มันจะกินอยู่ป่ะ
นี่เอาให้ตรงแปลนๆนี่ตรงที่เตียนนี่ นี่เอาที่โล่งอย่าไปเวียงใส่ป่าดิโยนใส่ป่าสิมันก็กินได้อยู่
เอาวางไว้
เออเอาแอนออกมากิน
ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว เอาแน่นเออ ไป เสร็จภารกิจแล้ว